อ่าหยิบหลอดเลยนะครับ อ่าทั้งหมดร้อยสามสิบบาทครับ มีคาปูสามสิบนอกนั้นยี่สิบห้า จ้า ชานมเย็น หยิบหลอดเลยครับ คาปูชิโน่ โกโก้ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวขอบคุณค่ะหยิบหลอดเลยนะขอบคุณครับ รับอะไรดีครับเอสเปรสโซ่เอาเข้มไหมหรือเอาหวานน้อยหวานมากหวาน หวานกลางนะจ้ะ เอสเปรสโซ่ หวานกลางๆนะครับ เข้มๆมันๆ อ่าสามสิบบาท โทษนะครับ ทอนสิบบาทนะครับ หลอดนี้นะพี่นะจ้าโทษนะครับขอบคุณครับ ประเดิมไปแล้วครับทีเดียวหกแก้ว เจ้าแรกมาห้าแก้วครับแล้วก็เจ้าที่สองมาอีกหนึ่งแก้ว นะครับ ก็ วันนี้ประเดิมดีมากครับ ขอให้เฮงๆทั้งวันนะครับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Coffee Truck นะครับ ก็ อี พี พิเศษนี้นะครับก็เดินทางมาถึง อี พี ที่เก้าแล้วนะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับว่าจะทำภารกิจ ที่เหลือ นะครับสำเร็จหรือไม่นะครับก็น่าจะเหลืออีกประมาณ อ่าหกนะครับหก อี พี นะครับ อี พี พิเศษนะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ เก้าเออยี่สิบแปดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเป็นวันพฤหัสนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ประเดิมไปแล้วนะครับอ่า หกแก้วนะครับก็คนแรกมาประเดิมให้ห้านะครับคนที่สองอีกหนึ่งแก้วนะครับก็ถือเป็น อ่าวันที่ ดีอีกวันหนึ่งนะครับเพราะมาประเดิมให้ แค่เจ้าแรกก็ห้าแก้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มาตามลุ้นนะครับตามเชียร์กันนะครับขอให้ภารกิจนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง Coffee Truck นะครับ ได้ทำ คลิปใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนได้ดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมี คลิปนะครับแจกสูตรนะครับชงน้ำนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวก็ตามไปดูนะครับว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ ครับ อ่ามอคค่าหวานน้อยแป๊บนึงนะคะ เจ้าประจำมอคค่าหวานน้อย
เอาโกโก้หวานน้อยอีกแก้วหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
เป็นเท่าไหร่
อ่าห้าสิบห้าบาทโกโก้ยี่สิบห้า ได้เลยค่ะ กาแฟชาเขียวห้าสิบบาทครับ กาแฟหนึ่ง ชาเขียวหนึ่ง จ้าห้าสิบครับ อ่ามอคค่าหวานน้อย โกโก้เข้มเข้มหวานน้อย ขอบคุณครับ วันนี้ฝนก็ตกอีกแล้วนะครับ โอ้โห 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 นะครับ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว แต่ก็ขอให้หยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนที่จะ อ่า เปิดตลาดตอนเย็นนะครับ ขอให้ตกแล้วก็หยุดนะครับ เพราะ ช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ก็จะมีตลาดนัดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้ ฝนตก เศร้าเลยครับเศร้าเลย ลูกค้าก็หายหมดเลยนะครับ วันนี้กำลังไปได้ดีนะครับช่วงเช้า ถือว่ามีลูกค้าเรื่อยๆนะครับ แต่พอมีฝนนะครับลูกค้าก็จะหายหมดเลยนะครับ เป็นก็เป็นธรรมชาตินะครับ โบราณสองแก้วจ้า หลอดด้วยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้มีแดดแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาตั้งของแล้วนะครับ ก็ เริ่มมีลูกค้าทยอยมาซื้อเรื่อยๆแล้วครับ ขออย่างเดียวนะครับฝนอย่าตกอีกรอบนึงนะครับถ้าตกอีกรอบนึงก็โอ้โหเงียบอีกแล้ว ห้าโมงกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยว จะได้เวลาเก็บของแล้วนะครับ ก็วันนี้มีตลาดด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่ายอดขายวันนี้ก็ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแก้วนะครับน่าจะได้เดี๋ยวค่อยกลับไปสรุปยอดที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บของก่อนนะครับทยอยเก็บของ ครับก็ได้เวลามาสรุปยอดนะครับช่วงท้ายแล้วนะครับของ อี พี พิเศษ อี พี ที่เก้านะครับ ก็วันนี้ยอดขายถือว่าถือว่าดีครับค่อนข้างดี วันนี้ได้ ห้าสิบเก้าแก้วครับอีกแก้วเดียวจะได้หกสิบนะครับ ได้ห้าสิบเก้า แต่ว่าช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงก็มีฝนตกมาหน่อยนะครับถ้าไม่มีฝนตกอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ยอดเงินได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถือว่าวันนี้ถือว่าดีมากเพราะเมื่อวานได้แค่ยี่สิบเจ็ดแก้วเองนะครับเมื่อวาน ได้ยี่สิบเจ็ดแก้วนะครับโอ้โหยอดเงินไม่ถึงพันเลยครับ ถือว่าถือว่าดีครึ่งครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงวันที่จะต้องจ่ายงวดรถแล้วนะครับอีกไม่กี่วันเองนะครับ ห้าหก วัน มาแล้วนะครับบิลงวดรถมาแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ วันที่ห้าจะต้องหาเงินให้ได้นะครับ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ต้องรวบรวมให้ได้นะครับ เมื่อก่อนผ่อนรถสองคันนะครับ ผ่อนบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ชิลมากครับ สบายมาก ทุกวันนี้ผ่อนรถแค่คันเดียวครับ บ้านไม่ได้ผ่อนแล้วนะครับ นะครับ ไม่ใช่ถูกยึดนะครับ ผ่อนหมดไปแล้ว บ้านไม่ต้องผ่อนแล้วนะครับ รถก็ผ่อนแค่คันเดียวนะครับ อีกคันขายไปแล้ว ไม่ต้องผ่อนแล้วนะครับ ยังเหนื่อยเลยครับ ยังลุ้นยันวันสุดท้ายนะครับ มาแล้วครับ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาท มาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ นะครับ อืม นี่นะครับ ของคุณนะครับ มนตรีนะครับ นี่นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ วันที่กำหนดนะครับ ในครับ เดือน เดือนแปด วันที่ห้า เดือนแปด ปีหกห้านะครับ โอ้โห อ้าว เพื่อนๆ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันหน่อยครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ก็มีเวลาหาเงินอีกประมาณ หก วัน หก วัน เจ็ด วันนะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง Coffee Truck นะครับ นะครับ ส่วน ส่วน เมนูแจกสูตรชงน้ำนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ทำเมนูเด็ดให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับ ลงคลิปไปแล้วนะครับ เมนูกาแฟน้ำผึ้งมะนาวนะครับ ครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ เพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ หรือเอาไปดื่มเอง เอาไปทำขายที่ร้านนะครับ ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี พิเศษ อี พี ที่ เก้า นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ